สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี อยู่ช่องสไตล์ยายจิเด้อจ้ะทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งอยู่ช่องสไตล์ยายจิเนาะจ้าทั้งเก่าและใหม่ยายจิขอสวัสดีนะคะ เป็นยังไงบ้างจ้าถูกไหมคะ มีโชคมั่งไหมคะ มีใครถูกบ้าง ลาวพัฒนาวันที่สิบสองนะจ๊ะ มีไผถูกกับอเอียดอยู่บ่จ้า เพราะว่าคลิปต่อไปนี้ยายจิจะลงของอเอียดนะจ๊ะลาวพัฒนาวันที่สิบเก้านะจ๊ะ คือว่าทั้งสปป.ลาวเพิ่นกะเป็นวันหยุดสงกรานต์คือกันเนาะจ้ะจ้ะเป็นประเพณีคือกันกับทางไทยเฮาคือกันจ้ะก็หยุดก็จะไปออกอีกที่หนึ่งกะวันที่สิบเก้าวันศุกร์จ้าที่ยายจิก็ถือโอกาสถึงแม้จะหลายวันเนาะจ้ะยายจิก็จะลงให้ไว้ให้ก่อนเพราะว่ายายจิก็จะมีภารกิจทำคือกันจ้ะต้องไปงานในงานสงกรานต์นี้ก็ต้องมีลูกหลานมาจากกรุงเทพแล้วก็ต้องไปเที่ยวแล้วก็มีงานไปแข่งกันแข่งการแสดงจังซี้นะจ้ะในตำบลสิบสี่หมู่บ้านก็ต้องไปแสดงว่าใครจะแสดงอะไรแล้วแต่ความสามารถของแต่ละหมู่บ้านจังซี้นะจ๊ะแต่ของละหมู่บ้านเด้อจ้ะเพราะฉะนั้นยายจิก็เลยถือโอกาสที่หวยลาวหยุดหลายวันยายจิก็จะลงให้แล้วๆไปจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงจังซี้นะจ๊ะจ้าจะลงของอเอียดก่อนนะจ๊ะเป็นยังไงบ้างคะมีใครโชคดีบ้างเอ่ยอเอียดให้ศูนย์สามสี่สองหกนะจ๊ะยายเอียดเข้าสามสองตรงตรงบนนะคะแล้วสามสี่สี่สามตัวกลับนะจ๊ะสองตัวล่างหกตัวแล้วก็สามตัวเต็มเต็มคือสามสี่สองมาครบเลยจ้ะมาครบบนมาครบล่างบนก็สามตัวก็อยู่ในห้าตัวของอเอียดตัววินนะจ๊ะแต่ถ้า เอฟ ซี อยากกลับด้วยจ้ะเพราะว่าอเอียดเพิ่งก็บอกอยู่ว่าถ้าคิดว่ามันหลายตัวเนาะจ้ะไม่ต้องกลับก็ได้แต่ถ้า เอฟ ซี อยากกลับก็ไม่เป็นไรยายจิก็บอกอยู่ตลอดเนาะจ้ะก็กลับได้ถ้ากลับบัดทุกตัวอยู่ในนี่เด้อจ้ะมันจะมีอยู่ยี่สิบห้าคู่พร้อมตัวเบิ้ลจ้ะ ถ้าเขาบนล่างคือคืองวดตัวงวดวันที่สิบสองเนาะจ้ะ มันก็ บ่ขาดทุนดอกจ้ะพี่น้อง จ้า ยายจิขอ ฝาก เอฟ ซี ตามเคยนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจิ ด้วยนะคะก่อนจะดูคลิป หรือแนวทางใหม่ที่ยายจิจะลงให้นะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ยายจิจะลงแล้วยายจิก็จะได้มีกำลังใจที่จะได้ หาคลิปใหม่ๆมาลง ให้ เอฟ ซี ได้เสี่ยงโชคกันนะคะ ให้ไว้กับเป็น แค่แนวทางเด้อพี่น้องจะเตรียมแคปหน้าจอได้จ้าอย่าลงให้เละของอเอียดนะจ้า ของอเอียดนะจ้า โอ้ย ยายจินะเอาอยู่นี่แหละเอาอยู่นี่แหละ ลาวพัฒนา วันที่สิบเก้าเดือนเป็นสิบเก้าด้วยจ้ะวันศุกร์นะจ๊ะตรงกับวันศุกร์พอดี ยายจิกะ เอาตาม ที่ยายจิเป็น เอฟ ซี เพิ่นเด้อจ้ะอีกช่องหนึ่งเพิ่นบอกว่าหวยออกวันที่สิบเก้านะยายจิก็เอาตามนี้นะคะ พอเลยจิบริกด ตามตูเบิงคูเกิลเนาะจ้ะว่าออกวันที่เท่าไรแต่เห็นลุงยาบอกว่าออกวันที่สิบเก้าวันศุกร์นะจ๊ะยายจิก็เลยเอาตามลุงยานะจ๊ะยายจิเป็น เอฟ ซี ของลุงยาอยู่แล้วจ้ะ โอ้ย อเอียดนะจ๊ะ ตัววินอเอียดได้ตัวไหน ไหนดูสิ ดูสิดูสิดูสิ ห้า แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง บนล่างนะคะ จับคู่จ้า ห้าห้า อันนี้เด่นด้วยจ้ะ เด่นนะจ๊ะห้าห้า ห้าแปด ห้าเก้า ห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง แปดแปด แปดเก้า แปดเจ็ด แปดหนึ่ง เก้าเก้า เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ดหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง ถูกใจไหมจ๊ะ ตัววินอเอียดถูกใจไหมจ๊ะ จับคู่ให้เรียบร้อยจ้า ถ้าถูกใจ ก็จัดตรวจจัดเราเด้อพี่น้อง ถ้า บ่ถูกใจกะ บ่จวดจัดเด้อพี่น้อง นี้ตัวอเอียด เด่นห้านะคะอเอียดเด่นห้านะจ๊ะเพื่อนๆ อันนี้คือตัวรองนะคะ อันนี้คือตัวรองเด้อจ้า แต่บ่แน่เด้จ้ะออกตัวรองมาหลายเทื่อเลยเด้อพี่น้องไม่มาตัวเด่นของอเอียดเลยนะจ๊ะ เพื่อนๆ จ้า พี่น้องเอ้ย ฝากช่องด้วยนะจ๊ะ อีกแล้วอีกแล้วเต็มอีกแล้วยายจีเอ้ยยายจีเอ้ย เป็นยังไง จ้ารอไปนี่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวยายจีจะเบิงเดี๋ยวยายจีจะเบิงโอ้ย ไอไออาจารย์คนใจดีกับเอาเพื่อนนะส่งมาให้แล้วแต่ยายจีจะลงทีหลังนะ แต่ยายจีได้ลงของงอเอียดก่อนแล้วเดี๋ยวยายจีจะคัด ตัวเด่นเพิ่มจากอเอียดห้านะคะ คัดเพิ่มมาว่าอคนใจดีกับ อเพื่อน ยายจีจะคัดตัวไหนให้น้อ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  คัดเด่นเด่น คัดเด่นเด่น ก็จะมี โอ้โหห้าก็มานะ ห้าก็มานะห้านะ ห้าก็มานะ ห้าก็มานะ ห้าอเอียดมาแล้วนี่ อืมห้าอเอียดมาแล้วชนกันแล้ว ชนแล้วกับอ อ อเพื่อนชนก็อเพื่อนแล้ว มาแล้วแต่ อีกตัวที่ชนนะคะ ก็คือแปด แปดจะจิบแปดเด่นให้แล้วนะคะ แปดแล้วก็เจ็ด แค่นี้จ้า เพิ่มให้นะคะ เพิ่มตัวเด่นจากอเอียดนะจ๊ะอเอียดห้าตัวเดียวนะจ๊ะแต่ยายจิเพิ่มขึ้นมาคือแปดกับเจ็ดพี่น้องจะได้ จับคู่ถูกจ้ะว่าจะจะเอาแบบใดแต่สินะจ๊ะ มันจะตัดสินใจง่ายขึ้นเด้อพี่น้อง จ้า ขอขอบคุณอเอียดนะคะ จะลืมเด้อจ้าอเอียดค่ะตรงๆเลยเด้อจ้า ถ้าเข้านะคะ ถ้ากลับก็ยี่สิบห้าคู่นะคะ แต่ถ้าไม่กลับก็สิบห้าคู่แล้วแต่ใจของ เอฟ ซี เด้อจ้าเด้อ จ้า ขอให้โชคดีนะจ๊ะ และเที่ยวสงกรานต์ให้สนุกนะคะ ระวังอันตรายด้วยนะจ๊ะ ขับขี่นะจ๊ะ ระวังนะคะ ระวัง ระวังดีๆ จะได้ปลอด ปลอดภัยนะจ๊ะ จ้า สวัสดีค่ะ โอ้ย เตือนจังเลยเจ้า